เวลา 20:08 น.สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถไฟฟ้าพระที่นั่งจากหอประชุมวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ไปยังบริเวณหน้าอาคารกองพัฒนานักศึกษา ซึ่งระหว่างทางเสด็จพระราชดำเนินนั้น ทั้งสองข้างทางมีราษฎรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ และชื่นชมพระบารมีอย่างเนืองแน่น จากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กองแพทย์หลวง ร่วมกับกรมแพทย์ทหารบก สาธารณสุขจังหวัด โรงพยาบาลในพื้นที่ และมูลนิธิกาญจนบารมี รวมถึงรถตรวจเชื้อชีวนิรภัย ไปให้บริการตรวจสุขภาพราษฎร ในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏในเขตภาคใต้ ระหว่างวันที่ 15 ถึง 17 ธันวาคม 2563 ซึ่งภายในหน่วยแพทย์พระราชทาน มีบริการตรวจโรคทั่วไปและโรคเฉพาะทาง ซึ่งได้นำเครื่องมือแพทย์พระราชทานที่ทันสมัย มาตรวจวินิจฉัยให้แก่ราษฎรหลากหลายประเภท เช่น ตรวจมะเร็งเต้านม ตรวจอวัยวะภายในด้วยคลื่นเสียงความถี่สูงอัลตราซาวด์ ตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงสะท้อนความถี่สูง เอ็กโคคาร์ดิโอกราฟี รวมทั้งมีจักษุแพทย์ กุมารแพทย์ อายุรกรรมโรคผิวหนัง อายุรศาสตร์โรคติดเชื้อ ศัลยแพทย์กระดูกและข้อ ระบบประสาทและสมองเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีบริการกายภาพบำบัดและทันตกรรมอีกด้วย โดยมีราษฎรไปตรวจรักษาสุขภาพรวม 434 คน ส่วนใหญ่เจ็บป่วยด้วยโรคตาแห้ง โรคต้อเนื้อ โรคกล้ามเนื้ออักเสบ โรคกระเพาะอาหารอักเสบ และโรคภูมิแพ้ มีประชาชนไปตรวจภูมิคุ้มกันเชื้อโควิด -19 จากเลือด 2,770 คน ในการนี้ทรงเยี่ยมผู้ป่วยนำเฝ้า 7 คน พร้อมกับพระราชทานสิ่งของเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ซึ่งผู้ป่วยแต่ละบุคคลมีอาการป่วยด้วยโรคต่างๆ ตามลำดับ ประกอบด้วย ภาวะลิ้นหัวใจไม่มีช่องเปิดแต่กำเนิด โรคมะเร็งเต้านม โรคเส้นประสาทหูเสื่อม ขาขวาพิการผิดรูป ปานดำบริเวณลำตัวและแขนขาแต่กำเนิด พิการสติปัญญาแต่กำเนิด และโรคผิวหนังแข็ง ทั้งนี้ผู้ป่วยทั้ง 7 คนมีปัญหาด้านค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล และต้องการความช่วยเหลือด้านการรักษาทางการแพทย์เฉพาะทาง จึงมีพระมหากรุณาธิคุณทรงรับผู้ป่วยทั้งหมดไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ โอกาสนี้ทรงมีพระวินิจฉัยร่วมกับคณะแพทย์ถึงอาการป่วยของผู้ป่วย พร้อมทั้งทรงมีพระปฏิสันถารกับผู้ป่วยเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือและกำลังใจ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ได้สร้างอาชีพให้ราษฎรในพื้นที่ภาคใต้ ให้ได้มีรายได้เพิ่มขึ้น โดยสนับสนุนให้จักสานพืชพื้นเมืองและการทอผ้า เช่น ผลิตภัณฑ์จักสานกระจูด ผ้าปัก การทอผ้ายกไหมเมืองนคร ของศูนย์ศิลปาชีพบ้านเนินธรรมัง อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งสมาชิกของศูนย์ยังมีรายได้ดีจากการจำหน่ายผ้าทอ และผลิตภัณฑ์กระจูด ผ้าไหมไทย ของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพบ้านท่านหญิง อำเภอวิภาวดี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งมีครูจากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ มาสอนทอผ้าลายใหม่ๆ ได้แก่ ลายดาหลา ลายวังลา และลายแก่งกรุง เป็นการพัฒนาเพิ่มมูลค่าให้กับผ้าทอ นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปของศูนย์ศิลปาชีพในพื้นที่ภาคใต้ เช่น ข้าวสังหยดเมืองพัทลุง ข้าวเกรียบฟักทองบ้านโคกโก จังหวัดนราธิวาส พร้อมกันนี้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์โอท็อปส่วนใหญ่เป็นผ้าทอ เช่น กลุ่มทอผ้าบ้านท่ากระจายจังหวัดสุราษฎร์ธานี กลุ่มปั้นยาบาติกจังหวัดสตูล และกลุ่มทอผ้าบ้านตรอกแคจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งมีผ้ายกนครลายดอกพิกุลที่ได้นำมาตัดเป็นชุดครุยของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชเป็นครั้งแรก เพื่อช่วยเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มทอผ้าบ้านตรอกแคเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน โดยทั้งหมดนี้ที่นำมาจัดแสดงในวันนี้ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ร่วมโครงการจัดแสดงและจำหน่าย ภูมิปัญญาโอท็อปเชิงบูรณาการ สืบสานรักษาและต่อยอด ที่กรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ให้การสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนต่างๆ ทั้ง 14 จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ เพื่อให้การส่งเสริมความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานราก พลิกฟื้นวิกฤตโควิด-19 ในประเทศไทย ทั้งนี้ในการเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตร ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทาน เพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ ถูกสุขอนามัย พระราชทานแก่บัณฑิต ผู้ปกครอง ญาติบัณฑิต และประชาชนทั่วไปอย่างทั่วถึง อย่างความปลื้มปีติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้